เฮ้ยเดี๋ยว ว่าให้เกียรติเขานิดนึงเขาเป็นรุ่นพี่เลย เออ นี่
ให้เกียรติเขานิดนึง
เอานั่งอ่ะโอเค โอเค ได้แล้วเอา โอเค ไปอย่าไปเลย
ไอ้รองเท้ามันไม่เท่าไหร่หรอกแต่กลิ่นส้นตีนพวกมึงแรงมาก
เออ
จะกินอะไรครับผัวตายเหรอคะ
หัวใจ อะไรนะอะไรตายไปเลย
อารมณ์เสีย
ไม่ง้อไม่ง้อตายก็ตายไปเลย
สวยมากเลยเหรอคะ คิดเด็กไอ้พวกผู้หญิงหน้าใสเนี่ย รู้ไหมใสอะไร ศัลยกรรมชัดๆ
ศัลยกรรม
อะไรนะคะกินก่อนแกเป็นใช่ไหม มึงเป็นใช่ไหม
ดูจากอะไร
เป็นจะดูจากดูสิผู้ชายหายคิ้วโคตรโก่งเลย อย่า อะไรนะอีดอกไปเป็นเนรในวัดเหรอ
เพิ่งสึก เขาบอกกูเพิ่งสึก
แล้วกระเทยบวชเหรอลูกบวชเหรอคะบวชมาเหรอคะได้เนรไปกี่องค์ลูก
กูไม่รู้นะกูไม่เกี่ยวนะกู
หมดแก้วนะคะ
ดูโดนตบ
อ้าวเดี๋ยว
โอ้ยผู้หญิง
ลืมตัว
เขาบอกให้ลงไปข้างล่างเดี๋ยวเขาจะได้ฟัง
ฮะ ลงไปข้างล่าง
ถ้ามึงโดนตบขึ้นมากูไม่รู้
กูไม่กลัวกูสันใหญ่กว่ามันเยอะ แล้วแก้วนี้
เออ
แลกกับการที่ต้องอยู่คนเดียวดีกว่ามีผัวแล้วมันเลวนะคะ หมดแก้ว
แก้วมันยังอมขนาดนี้กระเจียวจะอมขนาดไหน
คิดดูสิคะว่าขนาดแก้วใหญ่ขนาดนี้ยังอมมิดด้าม แล้วสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักของผู้ชายจะเหลือนะคะ เดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ยมึงกินไปเถอะไม่ต้องพูดโก แหม อย่าพูดกันเลยอยู่ไหนคะจะบอกจะกี้ทำไมนักหนา อะไรนะชอบเห็นเจ๊เป็นอย่างนี้เจ๊ก็ไม่เอาที่นี่นะคะบอกให้ ถึงเจ๊จะเป็นกระเทยสันใหญ่ เจ๊ก็เลือกอยู่เลยค่ะหนูลูก อะไรนะ ชอบเหรอลูกเอานิ้วแหย่ปลั๊กไฟตายดีกว่าลูก
เจ๊
อะไร
เจอแล้วเจ้าของแก้วอยู่นี่อยู่นี่ซ้ายซ้ายนั่นไงโต๊ะนู้นโต๊ะนู้น
ที่ไหน โต๊ะไหน
ไฟส่องเลยโต๊ะนู้น
โต๊ะไหน
โต๊ะนั้นไงนั่นไง
โต๊ะนั้นไหม
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวกูลงไป
นั่นแหละนั่นแหละโต๊ะนั้นแหละ
ลงไปเลยลงไปเลย
นั่นแหละ เจ๊
ฉันไม่เล่น
ลบลบลบ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
เจ๊เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง กูเกลียดอีกระเทยหัวโปกคนนี้มาก อีดอกหุ้นมือเหลือเกินแป๊บนึง
เจ๊ ตังอะแบ่งกันนะแต่ตีนไม่แบ่งนะ
กูไม่กลัวหรอก อะไรของมึง อะไรนะ กูสักกับผัวอยู่บางขวางจบไหม
โทษนะคะ โทษนะคะขอทางขอ